สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับมื้อนี้มาเก็บบักบักบวบหอมนะครับผม บักบวบหอมสิไปแกงใส่เห็ดครับ แกงลาวๆใส่ปลาร้า นะฮะผักสวนครัวลวกกินได้นะครับ เต็มหัวเลยพี่น้องเอ้ยผักปันสุกนะครับผมอันนี้เก็บอยู่ข้างนอกนะครับเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันครับ มาครับเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับอ่าผมก็ตั้งน้ำเดือดแล้วเด้อ ก็ใส่ ตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกพริกสดที่เราเก็บมาจากสวนเมื่อกี้นะครับ ลูกโดดเนาะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็บักพริกแดงนะครับ ตำใส่กัน ใส่เกลือครับช้อนโต๊ะหนึ่ง ถ้าให้น้ำมันเดือดอีกคราวกันครับ น้ำแกงเขาเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่ เห็ดนางฟ้าครับ บักบวบผมใส่อันกระเจี๊ยบเขียวนะครับ ใส่กระเจี๊ยบเขียวไปมันเป็น อย่างๆเป็นเนินๆเนาะ ถ้าให้ บวบหอมเขาสุกนะครับเขาค่อยมาปรุงกันเนาะ บวบหอมเขาก็สุกแล้วเนาะเห็ดบวบสุกแล้วนะครับ แล้วก็มาปรุงครับ ผมก็ใส่ปลาร้านะครับผม ใส่ปลาร้าจักหน่อย ครับ ใส่ผงชูรสจักหน่อยครับ เพิ่มน้ำปลาจักหน่อยครับพอได้กิน ถ้ามีผักขะเนาะใส่โอ้ยสิหอมคัก แต่ว่ามื้อนี้สิใส่ผักอีตู่นะครับ ผักอีตู่ก็หายากยากครับหน้าแล้งครับผม ได้ผักอีตู่เหี่ยวๆมา สี่ห้ายอดนะครับมาใส่พอได้ใส่ พอได้ว่าใส่นะครับ ซิมเบิ่งครับ อืม แซ่บพอดีครับ แล้วก็ใส่ผักอีตู่เหี่ยวๆกับต้นหอมนะครับต้นหอมกับผมใส่หอมเปรย์น้ำด้วยเนี่ย หอมเปรย์ใส่ด้วยผม หอมเปรย์เหี่ยวๆครับ เสียดายมัน บ่ใส่มันก็อันเหี่ยวเอาได้เอาทิ้งซื่อๆใส่นี่แซ่บคือกันครับใส่ได้คือกัน อืมผักอีตู่หน้าแล้งครับผักอีตู่แห้งๆก็หอมคือกันนะครับผม เสร็จแล้วครับ ซิมเบิ่งใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ว่าสิซิมบักบวบซั่นบ่กล้าซิมดอกมันร้อน อื้อหือเบิดเมียงครับมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ อ่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สวัสดีครับ